นายบุญชูจันทบุตร เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองสี่แปดศูนย์ เกิดที่บ้านแม่ขนินหมู่ สิบห้า ตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เคยต้มยาขายทำยาขายมานาน จน ชาวบ้านรู้จักกันทั่วแล้วก็มาเรียนเภสัชกรรมแผนแพทย์ประจำตำบลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วย้ายบ้านจากน้ำแพร่มาอยู่บ้านสันพงามหลังตลาดเทศบาลหางดง และต่อมาก็เรียน วิชาผดุงครรภ์สอบได้เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับโล่เกียรติยศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้รับเลือกให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านแพทย์แผนไทยเมื่อปี สามเก้า และมาจัดตั้งเป็นสมาคมหมอพื้นบ้านล้านนาหางดงเมื่อปี สี่สิบสอง และได้ รับคัดเลือกเชิดชูเกียรติจาก คณะกรรมการได้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านแพทย์แผนไทย แล้วก็มาสอบ วิชาใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะสาขา การนวดไทยเมื่อปี สี่แปด และก็มาตั้งโรงเรียนการนวดไทยขึ้นที่ บ้านสันพงามเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์เขาพิจารณารับ ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์เมื่อปี สองห้าสี่เก้า ได้เป็นคนแรกของประเทศไทยในเรื่องวิชาการแพทย์แผนไทย ก่อตั้งวิทยาลัยแพทย์พื้นบ้านนี่ก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ อันที่ว่าจะส่งเสริมการแพทย์พื้นบ้านตามพรบปฏิรูปสุขภาพที่เขาออกมาล่าสุด ในเรื่องของการศึกษาการวิจัยการค้นคว้าการส่งเสริมการสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านและการแพทย์พื้นบ้านเช่นการนวดการตอกเส้นการย่ำขางการเช็ดการแหก และพิธีกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การนวดแผนไทยนั้นเรามีสองสองหลักสูตรด้วยกันหลักสูตรที่หนึ่งคือหลักสูตรหกสิบชั่วโมงสอนนวดเพื่อสุขภาพ และหลักสูตรที่สองคือการดูแลรักษาสุขภาพและการดูแลเรื่องความสวยงามดูแลเรื่อง อ่าตามหลักสูตรฤาษีตาตนเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงมีสองหลักสูตรและนอกจากนั้นยังมีนวดการพื้นบ้าน นวดอ่าเฉลยศักดิ์ เราสอนนวดมาตลอดและตลอดเวลาที่พูดที่ผ่านมานี้เรานวดมาสอนคนนวดแล้วไม่น้อยกว่าเป็นพันคนทั้งคนต่างชาติและคนบ้านเราโดยทุกหลักสูตรนี้ขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข การนวดตอกเส้นนั้น มันก็เหมือนกับการนวดทั่วไป แต่ว่าหนึ่งการนวดนั้นเราต้องใช้มือ แต่บางครั้งเราเจอคนไข้เยอะๆเนี่ยสามลายห้าลายแล้วก็ฝืดแล้วไม่ไหวแล้วเราก็ต้องใช้ค้อนตอกการตอกเส้นนี้ได้ประโยชน์หนึ่ง แก้ปวดคัดเข็ดเคล็ดยอกช้ำบวมและ มันออกแรงกว่า ระบบสั่นสะเทือนดีกว่าลึกกว่าและเหมาะสำหรับที่เรานวดให้คนต่างชาติตัวใหญ่ๆเช่นหมอนวดตัวน้อยอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สอนให้เขาไปก็ปรากฏและเป็นที่แพร่หลายเป็นที่เชื่อถือกันมาเดี๋ยวนี้ก็ทั่วบ้านทั่วเมืองมีการนวดตอกเส้นกัน นอกจากจะมีการตอกเส้นที่กล่าวมาอีกวิชาหนึ่งที่ล่ำลือกันและทั่วบ้านทั่วเมืองแม้กระทั่งคนต่างชาติญี่ปุ่น ฝรั่งเยอรมันอังกฤษ เขาก็มาเรียนกันในเรื่องของการย่ำขาง ย่ำขางนี้เป็นพิธีกรรมหนึ่งที่รักษา โรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่ได้ผลที่สุดปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์โรครูมาติซัมโรครูมาตอยด์อย่างนี้เป็นต้นโดยการใช้ขางที่ใช้ไถนาเผาให้แรงร้อนๆแล้วใช้เท้าเรานี่เหยียบน้ำไฟแล้วไปเหยียบคนไข้ให้ให้มีไฟลุกโชนได้ยิ่งดีอันนี้ก็เป็นวิชาหนึ่งที่ใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพก่อนที่เราจะนำวิชานี้มาเผยแผ่ คิดค้นแล้วก็ออกลงพื้นที่ติดตามติดสอยห้อยตามถามคนไข้ที่ได้รับการย่ำย่ำขางมาแล้วว่าเวลาเขาปวดขึ้นมาบางคนถึงขนาดร้องไห้เนี่ยมาย่ำขางซ้ำสี่ครั้งก็หายหรือถ้าที่เห็นมาบางคนคนแก่เนี่ยเคยขับรถมาสิบปีแล้วขับรถไม่ได้แข้งขาตึงหมดแต่ปรากฏแล้วมาเหยียบขางแล้วเนี่ยเพียงสองสามครั้งเนี่ยก็เดินได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่กำลังแพร่หลายที่สุดในขณะนี้ เช็ดแหก ก็คล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันคือเช็ดนี้ ยังไม่มีอะไรมากมายอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเวลาเราเจอคนเจ็บคนไข้ในกลางป่ากลางดงคงเขาเนี่ยเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแล้วเพียงแต่เราเอาไม้ใบมะม่วงก็ได้ใบมะ ยมก็ได้ได้ใบ ลำไยก็ได้ใบลิ้นจี่ก็ได้มาเช็ดคาถาแล้วก็เช็ดเข้าไปในอาการที่เจ็บปวดทั้งผีเข้าอย่างนี้เจ็บปวดเพราะผีทำอย่างนี้ เป็นลมเข้าเส้นเข้าเอ็นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเช็ด แต่วิธีแหกนี้ต้องต้องใช้น้ำน้ำไฟฝนไฟแล้วก็มีมีดหมอ เอามา ชุบน้ำอุไรรสิกและคาถาหรือถูกผีเข้าอย่างนี้แล้วก็มีดอันนี้แทงเข้าไปหรือว่าแหกที่มีอาการเจ็บปวดหมอที่จะแหกต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือคือมีดหมอไม่ใช่มีดเหล็กนะมันเป็นมีดที่ทำมาจากอุปกรณ์ของสัตว์ที่ดุร้ายเช่นเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเขาควายเผือกงาช้างอย่างนี้เป็นต้นเอามาเอามาแหกที่เจ็บปวดอันนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากมาย จะเข้ามาเป็นหมอเมืองหรือหมอพื้นบ้านหรือแพทย์แผนไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตำรับตำราที่เก่าแก่อายุประมาณห้าร้อย เจ็ดร้อยถึงพันปีซึ่งตำราที่บ้านผมมีเยอะแยะหลายตู้ก็อยากจะให้คนเรียนรุ่นใหม่เนี่ยได้ศึกษาได้ค้นคว้าแต่เขาอ่านไม่ได้เพราะเขาไม่สนใจภาษาล้านนามันต้องรู้ภาษาล้านนาก่อนภาษาล้านนาคือสะพานที่จะกายหรือทอดไปสู่วิชาการแพทย์พื้นบ้านที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับสังคมปัจจุบันเช่น พิธีกรรมเกี่ยวกับสมมติว่าปีสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยแหละคนคนสมบ้านบ้านเราเนี่ยที่พื้นบ้านล้านนาของเรามักจะบูชาเทียนเช่นสะเดาะเคราะห์ เอาโชคเอาลาภสืบชะตาหรือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเป็นอะไรก็แล้วแต่ไปอุบัติเหตุมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ถูกผีถูกสางนางไม้อะไรก็แล้วแต่นี่ต้องบูชาเทียนเพื่อลดเคราะห์เพื่อสืบชะตาเพื่อหาโชคหาลาภอย่างนี้ก็ต้องต้องรู้ภาษาล้านนาก่อนถึงจะเข้ามา เข้าพิธีกรรมในการดูแลรักษาสุขภาพนอกจากบูชาบูชาเทียนแล้วก็ยังมีวิธีการต่างๆเช่น เลี้ยงเลี้ยงผีสองนางบูชาเข้าผู้อายุ บูชาเข้าวางลูก ส่งวันเกิดส่งแถนส่งเคราะห์ส่งโจรอันนี้คนบ้านเราล้านนานี้นับถือที่สุดนับถือมาหลายชั่วคนและทำกันมาตลอดอันนี้ก็คนรุ่นใหม่น่าจะมีการเรียนรู้และสืบทอดเรายังหาช่องทางอยู่ว่าเรารวมกลุ่มกันเราจะสอนวิธีการส่งเคราะห์ส่งโจรหรือพิธีกรรมอื่นที่เกี่ยวกับสุขภาพที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ ไปถึงคนดูคนฟังทั้งหลายว่าเดี๋ยวนี้ หมอตัวหมอเองก็ชราภาพพอสมควร และตำรับตำราอื่นนี้เยอะแยะเยอะแยะที่จะนำมาสู่แสมาพัฒนารับใช้สังคมไทยในยุคปัจจุบันเพื่อลบล้าง ความรู้แบบตะวันตก ของเราเป็นหมอตะวันออกเช่นการทำพิธีต่างๆ หรือว่าการรักษาดูแลสุขภาพแบบล้านนา อยากจะภาษาสร้างมาคือรุ่นใหม่ว่าน่าจะรวมตัวกันแล้วก็มาศึกษาเรียนมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือภาษาล้านนาซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์ การประคบสมุนไพรการตบเส้นการจ้ำขางการเช็ดการแหกอะไรก็แล้วแต่เพราะว่านับวันก็มีคนต่างบ้านต่างเมืองต่างชาติมามาศึกษาเล่าเรียนออกไปคนบ้านเดียวกันไม่ค่อยจะสนใจอีกประเด็นหนึ่งสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายว่าคนบ้านนอกคนชนบทเราเนี่ยไม่มีสนใจแต่คนที่สนใจคือข้าราชการบำนาญคนต่างชาติมีความสนใจมาร่ำเรียนศึกษาไปปฏิบัติเป็นเงินเป็นทองมาได้แต่คนเรานี่มุ่งที่ว่าเรียนหนังสือต้องเป็นข้าราชการต้องทำงานที่นั่นที่นี่อย่างนี้เป็นต้นซึ่งไม่จำเป็นที่ว่าจริงๆแล้วเราเรียนเรื่องนี้ไปทำมาหากินก็ยังได้อยู่บางคนนี่เรียนเช็ดแหกอย่างเดียวนี่ไปหากินไปเยอรมันที่ต่างชาติ อันนี้เราอยากจะฝากว่าท่านทั้งหลายอย่ามองข้ามในเรื่องนี้น่าจะมาเรียนมาศึกษามาค้นคว้าแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติมันเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนไทยที่ควรแก่การศึกษา จะฝากข้อคิดถึงท่านทั้งหลายว่า เกิดเป็นคนก็จงหวังอย่ายั้งหยุด ใจจ่อจุดแน่แน่วในแนวหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืนอย่าคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายจะสมหวังเพราะตั้งใจ